โอ้ยเพิ่นพ่อของใหญ่ครับพี่น้อง อาด
โอ้ย
โอ้ย อีบ อีบ อีพ่ออีแม่ดอก มึงพี่น้อง อาเกย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้พามาเลาะป่า ป่าเห็ดตับเต่าเนาะ
แม่นครับ
แต่ข่าวว่าเห็ดตับเต่าออกจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาลองมาหลุนมาเลาะเบิ่ง
สิได้จักดอก
สิได้จัก
สิหมานเต็มตาบ่พี่น้อง
มาเด้อ
ครับสวัสดีครับ มาดอกแรกแหกหมานครับ โอ
ยิบ้ดอก
ยดอกใหญ่ๆเลย ป๊า
โอ
ดโอ้
ย้ โอ้ยสะอดสะอดสะอดเดี๋ยวเด้อ
ย อีบ่
นี ถอยในไอ้ายถอยอือ
สุดยอด สุดยอดดอกเอ้า
อุ้ย
ดอกแรกแหกหมานใหญ่กว่ากำปั้นครับพี่น้อง
ปัง
ป๊าบปู
โอ
อือ้
ย โอ้ยดอกงามแห้งแท้
เนียน
มัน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 จ้า
หมา นหมานขออีกนิดเด้อจักดอกสองดอกห้าดอกยี่สิบดอกไป ลุ้นกันต่อ
เดี๋ยวจักดอกก็เอาเนาะ
เมียนครับมื้อนี้
มือนี่ รุ่นค่ะ
แกงหน่อยก็เอาแกงใหญ่ก็ดี
จ้า
พอจักอันจักดอก อุ่นเป็นย้อนเป็นย้อน โอ้ย ดอกนี่ ปาด ดอกโอ้ย
ฮึบ เก็บออกก่อน
มาแบบติดๆเลย งามงามงาม
เห็นขาบ่
เห็น โอ้ลีลาเนี่ยจังหน่อยครับพี่น้อง
ลีลาแล้วเนาะมันบ่มี
<laughs>
จักสิพอจักดอก ฟังเสียง
เห็ด
อุ
โอ้้
ย
ย
โอ้ยดอกงามครับ
งามแข็งดีอยู่
สองดอกพอแกง
เมียนสองดอกพอเกี้ยงเลยครับ ส่องจะได้จังเห็น
มา
ไผโอ้พุ่นเขาทางใดล่ะบัดนี้
เขามาทางนี้มุด
เขาทางพีได้บ่
เขาทางหลังใดบ่มันสิได้
มา อุ้ยดอก อู้ เสียออกหน่อยพุ่นเนาะ
สองหาจ้ะพี่น้อง
<laughs> ลบไปลบมาอยู่
อันฝนแห้งกว่านี้คือสิออกหลายอยู่
เมียน
กำลังเห็น
หมานสามแล้วพี่น้อง
กำลังเห็น
สามแต้ม เมียน
แต่จักสิบดอกนี่ว่าได้แกงหมอใหญ่เลยจ้ะไปไปต่อเบิ่งลังหาพ่ออีกค่ะพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นพ่อของใหญ่ครับพี่น้องอาด
โอ้ย
โอ้ย อีบ อีบ อีพ่ออีแม่ดอก สองดอก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองดอกบักโอ้ยขาขา
เฮ้ย
ปาด
โอ
อ้
ยี
บ
ถ่ายดีๆโอ้
โอ้
อย่าให้หลุดขอบเด้อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ย
บ่ต้องส่องไกลเด้อเพราะว่ามันใหญ่
เอา เนาะ เอาใหญ่แห้งเอาไม้นี่ออกก่อน เออไม้นั่นละ
โอ้ย
โอ้ ย อ
โอ้ยีขาแหม่
บ โอ้ยดอกเดียวเต็มตา
โอ้
อีบ มึงพี่น้อง อาเกยดอกเห็ด
โอ้ยหาดอกนี้ก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เห็ดจังไดล่ะพี่น้อง
เออ ฟังเสียงลกเด้อ อุ้ยตัวนี้ก็ใหญ่
เอาเป็นจังได ขากันใหญ่
อืม
อีปอ
อุ้ย
อุ้ยปองไว้ก้นดอกนี่
เดี๋ยวขอปองก่อน เอาออกบ่ได้ บ่ได้ลีลาเด้อพี่น้องแต่มันเอาออกบ่ได้
นั่นนะ
ใส่แล้วมองออก
อุ้ยเป็นเน็บใหม่ไว้อยู่
อุ้ย มันสิขาดตินี่
อึบ
โอ้ย
อึบโอ้
เออ
ย โอ
อุ้
ย้
ย
ปัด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 มึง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  อีบ ใหญ่โพดโพอีหลีอีพออีเม อีพอขาอีเป็นตีนเลย ปาดสุดยอดสุดยอด
ตึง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 
อุ้ยหอมเนาะ
ตึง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 
หอมหอมหอม
เฮ้ย อุ้ยว่าแต่สิบ่มานะพี่น้องเอ้ย
เอา
ดอกนี่
เต็มตา
ซองหาอีกก่อนแล้วหามีอีก อุ้ย
เต็มตาพี่น้อง เอาปาดขาเอาตามาใส่ตาได้บ่
อุ้ยอย่าว่าเด้อตื่นเต้นอีหลีเด้อนี่
เมียน
ดอกใหญ่แฮง
นั่นได้แกล้งเลยบาดนี้ อุ้ย
หมอใหญ่ๆเบิ่งเด้อ
ที่สุดของที่สุดเด้อเนาะ
แต่เพิ่นแข็งอยู่เด้อค่ะนี่แบบ
แม่นมันไต่ท้องเพิ่นยังงาม
สวย
นั่นเหลืองงามอยู่
บ่มีที่ติเลย
แม่นปึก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 สับตีกองเพลเลย
ปังเธออย่าเว้า
เอ
เออ
อแน่นแน่น
โอ้ย ก็สิเว้าด้นแหน่จักหน่อยเด้อ
แม่น
หากินย่อมๆ
อุ้ย
นี่
แล้วจังไงแห้งแต่ เนาะ
ของใหญ่พวกของใหญ่ อุ้ย
เบิ่ง เสื่องไว้ดีๆเด้อเออ ฮะเต็มตาเลยพี่น้อง ใส่ตาบ่ได้เอ้า
ใช้ทางไหนล่ะ
อุ้ย
นี่
เต็มอาญะ
กระดอกมันแห้งๆดิ
เมียน เออนั่นละ
อยู่จะได้กระอยู่เลย
นั่นละอยู่สั่นก่อน
ไป
ไปเต็มตา
ไปซองมึงอีกก่อนพี่น้อง
พี่น้องสองดอก
<laughs>
โอ้ โหดโพอีหลี
โอ้ยบ่คือบ่
อีกแล้วครับพี่น้อง ดอกใหญ่บ่ว้าย ใหญ่อยู่ อีกแล้ว
แบบงามแบบงาม บุกมันเลยเด้อ
กำลัง กำลังตะมุตะมิ
ระวังไหมลงจากหัวเด้อ
นี่ครับพี่น้อง
บุตรมุตะมีแล้วไงเติบแล้วนี่
ตุ่มตุ่มใหญ่ๆเลย
งัดเนาะ
งัดเลย
ดินมันเกลียนอุ้ย นี่
ออกแห้งๆก็ออกเนาะ
อุ้ย
เฮ็ดก็อยากออกคักแหละคนก็บ่มาเพราะเทื่อ
สุดหมาน นี่
หมานแล้วเฮามื้อนี้
หมานสุดอีกแล้ว
ลูกละ <laughs> หน่อยสุดของมื้อนี้แล้วนี่
นะ
<laughs> แม่น
โอ้ยมันสิใหญ่บ่ล่ะแหงป่านนี่
บัว บ่ใหญ่ดอก
<laughs> อืม หอนเอาจังเอาจ้ะพี่น้อง นี่ละเห็ดของเฮา
มันเต็มตาเลย
หมานเต็มตาค่ะ
<laughs> มันแบบฟุก
โอ้ หมานเสยบ่คิดว่าสิหมานเนาะจ้ะพี่น้องอะ
ๆแม่น
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละค่ะพอเห็ดดอกใหญ่ดอกยักษ์เนาะ
แม่น
อู้ดอกนี้ก็ใหญ่ดอกนี้ก็ใหญ่อะ
ยังตึงยัง
อืม
สภาพข้างล่างยังดี
ดี บ่มีเห็ดเห็ดเสือได้เห็ดแกงได้ได้นี่จ้ะได้หมอบักใหญ่กินโอ้กินได้หลาย
แม่น
หลายเหือนเติบดอกนี้เนาะ อะ ลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ถือว่าหมานค่ะเห็ดตับเต่าเดือนเมษาเพิ่นลักออกเนาะพี่น้อง
แม่น
ก็บ่ขาดบ่คิดว่าสิออกอะปีดอะปืดอะปาดเลยอะหมานซำนี้ก็ถือว่าหมานเนาะจ้ะ
โอ้มันดอกบัก
<laughs> เออ
ใหญ่เลย
ปลาแถวบ้าน กะจะได้กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อจากโกไลโกแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เนาะ ลาไปก่อนเด้อจากพี่น้องสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่าแหละครับพี่น้อง
จ้ากดไลค์กดแชร์
บ่มีหยังหลาย คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าขอบพระคุณหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า ลาไปละค่ะ
ฝนก็บ่ตก
มื้อหน้าจังพอกันใหม่
<laughs> ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยสามสี่มื้อมานี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีหลายรอบแล้ว
สามสี่มื้อมานี่ฮ้อนอีหลี
เนาะฝนเพิ่นตกแล้วเพิ่นบ่ซ้ำไหมค่ะมันก็เลยบ่สามารถที่สิเก็บเห็ดต่อได้
แม่น
จังเห็ดขมก็คือกัน
เฮ็ดขมกะ มาซ่อมมึงกะแห้ง
แห้งจ้ะ
แม่นได้เก็บมือเดียว
เก็บได้มื้อนั้นมื้อเดียวเพราะว่าเพิ่นก็ออกก่อนหน้านั้นแล้วเนาะเพิ่นก็อยู่ใกล้บ้านน้ำแน่
สามมือแล้วแม่น
เฮาก็ระยะทางคือว่าแหละพี่น้องค่าน้ำมันก็แพง อ่ะตามนั้นล่ะค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้ะ สิพาไปหาอีหยังแหน่ๆสิมีเห็ดให้เก็บบ่หรือว่าสิพาลงทงลงทา
แม่น อันนี้ยังหน่อใหม่
หรือว่าสิเข้าป่าเข้าดง <laughs> ก็รอลุ้นกันจ้ะพี่น้องไปละค่ะ
ใหญ่จัง
เอาก็มันใหญ่อะเห็ดยักษ์
เห็ดอะไรลูก
เห็ด
เฮ็ดใจ
เห็ดใหญ่
เออเห็ดตับเต่ายักษ์
มันเห็ดอะไรอ่ะ
คือเต่ายักษ์
โอ้เห็ดเต่ายักษ์
เต่ายักษ์ <laughs>
ไหม ถือได้ไหม
อู้ หนักไหมลูก
ใหญ่ไหม
ใหญ่กว่าเด็กอีกโอ้มันจะแตก
โอ้
<laughs> โอ้ยหนักนะนั่น
แล้วทำไมมันใหญ่จัง
เออไม่รู้เห็ดอะไรกินได้ไหม
อย่าไปแกะนะ
กิน
ฮะ กินได้ไหมนี่
กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องเอาไปโซน
เอาไปทอดก่อนนะ
เอาต้องเอาไปทอด
<laughs>
เอากลางนี้